นี่ค่ะ มีตัวนี่นะ
สีสันสวยงามนะป้าแขกเนาะ
โอ้โอ้เนี่ยงามเหลือง
ปลาทอดทอดปลานะครับกราบสวัสดีงามครับ ตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้า อันนั้นนึ่งอย่างป้าแขก
นึ่งหน้าพืชนี้พืชเลยเดี๋ยว
อ๋อ นึ่งอะไรจ๊ะ
เหมือนน้ำกับตับน้ำพริกน้ำปู
ว้าว โอ้โหนึ่งมะนาวนะครับ วันนี้เราจะตำน้ำพริกน้ำปูนะครับกับปลาทอด ปลาทอดของเขา
อันนี้ทอด
อันนี้น้อยครับ
อันนี้น้อย
นี่เขาจะคั่วพริกนะครับ นะครับ น้ำพริกน้ำปูนะครับวันนี้นะครับนี่ เราจะคั่วพริก กระทะนี่สุดยอดนะบางครั้งเนาะ คลาสสิกขนาดกระทะ
เอาไว้นะครับ
เอาไว้หนาพริกนะครับนี่ครับ ไปจีได้สมอนะครับอันนี้มันมีทานไฟครับเลยเขาหนาบในเตาแก๊สเลยกระทะเลยนะครับทอดปลาด้วยวันนี้
กระทะเหรอ น้ำ
ตำน้ำพริกน้ำปูนะครับ
เอาละพริกนี่เพชรพริกคนปิ้นทั้งนั้น
พริกนี่เผ็ดเนอะพริกก้นฟินนะครับนี่ครับ หนาบกระทะ เราไปตำซะน้ำพริกน้ำปูครับตำเป็นน้ำพริกน้ำปู นี่เนอะทอดปลาตอนเจ้ากินข้าวอุ่นๆครับ หนึ่งนาทีแล้วครับพริกของเรา พอเรามาแค่หน่อยนี่เนาะ
เอาไปแล้ว
ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับมาดูครับน้ำพริกน้ำปูครับ แขกจะตำน้ำพริกน้ำปูนะครับ ลงมือเลยป้าแขก ใส่แต่พริกกับกระเทียม
โอเค
บางตีกับใส่กระเทียมนะครับ บางตีก็ใส่แต่พริกกับน้ำปู
แต่บ้านลุงเบิร์ดนี่มักกระเทียม
ใส่กระเทียมตัวนี้นะครับ
ใส่หอมขาวนักเนาะ
กระเทียมหรือหอมขาวนะครับ ลอยด้วยก็ได้ มักกระจ้ำกับเอานะครับ เมนูนี้ทำยากนะครับรอดูรอชมดีๆเนอะนี่ครับน้ำพริกน้ำปูนี่ ทำยากมากหลายขั้นตอน นี่ครับ ใครตำให้ดูเยอะถ้วยน้ำให้หน่อย
แม่เอามา
ใส่ถ้วยวันนี้แค่
กว้างลงเนาะ
อืม ตำยากมากนะครับยากระพริบตานะครับเนอะ ถ้าท่านพลาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งจะบอกเป็นน้ำพริกน้ำปูด้วยนะครับ ปลาทอดก็เสร็จเรียบร้อยเอา เอาอะไรป้า
ปลาทอดเขา ดู
ปลาทอดนะครับสีสันหน้าตาสวยงามกว่า
อ๋อแน่นอนอ๋อ
อ้าว ดูน้ำปูนะครับใส่น้ำปูไป
แปดไปเลยนี่อ่ะ
เออก้มต่ำหน่อยมือ
อืม
นี่นะครับอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแขกเดี๋ยวโชว์กันเนาะ นี่นะครับ ตามน้ำพริกน้ำปูเอาใส่ลงไปเลย
อืม
นี่น้ำปูนะครับ เมนูนี้ทำยากนะครับบอกเลย ยากมาก
เดี๋ยวเขาก็ กลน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 
<laughs> หลายขั้นตอน หลายขั้นตอนนะครับ
นี่หมอกับไหนในถ้วยเนาะน้ำปูเนาะ
แล้วแต่สูตรอะ
อืม
สูตรไหนสูตรมัน ขั้นตอนต่อไปป้าแขกใส่อย่าง
เห็นน้ำ
น้ำต้มสุกนะครับ
เลือดน้ำปลาเนาะ
น้ำต้มสุกใส่ลงไป ขาดไม่ได้น้ำปลาอ่ะป้าแขก น้ำปลากับผงชูรสนะครับ นี่ นี่เอาเอาซาโคกมานี่
อ่ะ หดเลยนี่นะ อืม
นี่ครับ ง่ายๆ
มาลุงรับสากไป
ครับ เดี๋ยวรอใส่ผงชูรสนะครับป้าแขกใส่ผงชูรสเหรอ
ของเราเดี๋ยวใส่ในถ้วยก็ได้
ใส่ถ้วยแล้วเหรอเออ
อืม โอ้หนัวเฮ้ย
ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยนี่ครับตักใส่ถ้วยครับ
อ่า
ตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ครับ
อ่ะลุงตามไว้อ่า
ดูนะครับน้ำพริกน้ำปูของเขา
อ่าน้ำลายปลายจะ
เออสุดยอดแต่
เข้าอุ่นกัน
ปลากระข้าวอุ่นจิ้นทอดปลาทอดเนาะป้าแขกเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวน้ำน้อยน้ำน้อย
เดี๋ยวน้ำใส่ครับน้ำล้างโคกใส่แฮม เออเออนั่นแหละใส่แฮมประมาณประมาณนั้น อย่าให้จะติดโคกนะครับเสียดายของนะครับน้ำปูทั้งนั้นนะครับพริกทั้งนั้นอยู่ท่าน
อืม ดู ปึ๊บ
ดำเลยป้า
ยกคกคว่ำเลยเนาะ
ยกโคกเลย ยกโคกเลยจ้า
ซ่า
นี่นะครับ
อ่า คนเลยลูก
แป้งนัวไหม
โอ้โห
ผงนัวมา โอ้ถ้าเป็นน้ำพริกแมงดากับเหมาะเนอะ นี่ครับเอาหน่อย
อืม สาม
โอเค สองมันจะเต็มท่านผู้ชม
สามสูตร
สองไม่เต็มครับสองนิดหน่อย นี่ครับ เป็นน้ำพริกน้ำปูแล้วครับ
จัดใส่ถาดเลยเนาะ
นี่นะครับน้ำปูของเรานะครับ นี่ครับน้ำปู น้ำพริกน้ำปูนะครับคนเมืองรู้จักดีนะครับนี่ครับ
อืมถาดนี้ นี่ปลาทอดเขา เอออันนั้นเนาะ
ที่ปลาทอด
มะนาวมะนาวมะนาว
มีมะนาวตัวนี้มะนาวนึ่ง นึ่งผักได้ทุกชนิดนะครับน้ำพริกน้ำปูนี่กับหน่อไม้นี่ล้ำขนาดละกับหน่อไม้นะ นี่ครับ กับหน่อไม้จะล้ำขนาด เอาไปแขกจัดจานนะครับ จัดจานแล้ว โอเคจัดจานแล้ว อันนี้ลงใส่ไหนเนี่ยข้างเลยนะ
ใส่ข้างเลย
เทเลยนะ
อืมนี่ใส่ใส่กันได้
โอเคยิบใส่นะครับโอ้ สุดยอด
เหมือนน้ำ
สุดยอดครับ โอ้กับข้าวอุ่นเนาะ
แม่น
ห่อนๆข้าวนึ่งห่อนๆตอนเจ้า
แม่นแม่นแม่น พอแล้วเนาะเต็มถาดละ
นี่เต็มทานแล้วครับ
ฮ้อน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 
ห่อนน้ำพริกน้ำปูของเขา นะครับอืมเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ น้ำพริกน้ำปูนะครับนี่ครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไปเอาไปกินเลยครับ
ขอห้องห้องพอเลย อืมแค่นี้
มานะครับเน้อมากินข้าวด้วยกันครับ เราไปแขกเก็บข้าวแจกอุปกรณ์ อืม ครับสวัสดีครับ มาเฮล่ามา
กินง่ายง่ายกินง่ายสไตล์ล้านนา กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายแบบควายล้านนา สวัสดีครับพี่น้องผมเบิร์ดวาว จะพาท่านไปชิมอาหารการกิน ง่ายๆครับพี่น้องไม่ยุ่งยากตามไปดูเลย ตื่นนอนตอนไก่ขันทุกทุกวันต้องกินอาหารเชิญชวนมารับประทานมากินกันแบบง่ายๆเปิดเบา ผู้หนวดงามชายารักคาราบาว
น้ำปูลาบไก่ปลาทอด เห็นไหม <laughs> ครับสวัสดีครับ
กินง่ายอยู่แบบง่ายๆกินง่ายต้องอยู่ง่ายๆ